กราบสวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องโยสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะพบพ้อกับน้องโยคือเก่าจ้าเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะพี่น้อง วัน ซวยแล้วแรงงานสามสัญชาติลาวเขมรนะคะเนาะสำหรับ ไผเนาะค่ะเนาะที่เขามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะ ที่เขามาถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าเขามาแบบ ผิดกฎหมายนะคะหรือว่า เขามาแบบ ขายแรงงานแล้วก็ เฮ็ดธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะน้องโยต้องบอกเลยนะคะว่าอยู่ประเทศไทยนี่มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะแล้วก็ เขาจะมีกฎหมายว่าเป็นอีหยังเวียกงานที่สงวนลิขสิทธิ์สำหรับพี่น้องคนไทยนะคะคนบ้านเขานะคะเนาะก็มีหลายอาชีพเลยพี่น้องนะคะ เดี๋ยวน้องยุจะมายกตัวอย่างนะคะก็คืองานนะคะอาชีพขายของหน้าร้านเนาะค่ะเนาะขายของนี่คือเฮาเป็นลูกจ้าง ขายได้พี่น้องแต่ถ้าเฮาเป็นเจ้าของร้านเลยเป็นนายจ้างตัวเองทำธุรกิจตัวเองนะมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องผิดกฎหมายเด้อพี่น้องสำหรับแรงงาน3สัญชาตินะคะเนาะที่ ทำไมน้องยุถึงย้ำว่า3สัญชาติเพราะว่าแรงงานที่เขามาอาศัยทำงานอยู่ประเทศไทยนี่ส่วนใหญ่มีแต่แรงงานลาวเขมรพม่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละพี่น้องกา น้องยุก็เลยอยากมาขอเตือนนะคะแล้วก็งานหลายๆอย่างอย่างเช่น เปิดร้านเสริมสวยนะคะพี่น้องแล้วก็ งาน หยิบปักถักแซวนะคะเนาะ แล้วก็งานหลายอย่างเลยพี่น้องนะคะถ้าไผอันนั้นก็ อยากหูกับไป search ใน Google เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันจะมีเห็นแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็นี่แหละพี่น้องน้องยุก็เลยอยากมาเตือนนะคะพี่น้องแรงงานลาวหลายๆคนนะที่เขามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในประเทศไทยนะคะแล้วก็อยากให้ศึกษาในเรื่องนี้ดีๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าโดนจับขึ้นมาเนี่ยอาจจะติดแบล็คลิสต์ก็ได้นะคะห้ามเข้าประเทศไทยเลยนะพี่น้องนะอันนี้มันคือผิดกฎหมายบ้านเขานะคะพี่น้องประเทศไทยนี่ถึงประเทศเขาจะเป็นเสรีก็ตามนะแต่ว่าเวลาเขาออกระเบียบกฎหมายมานี่เขาจะต้อง ทำตามระเบียบกฎหมายนะคะที่มีไว้ในหลักธรรมนูญของบ้านเขาเด้อพี่น้องเด้อเขาแบบบ่ได้มานั่งเล่นเห็นหัวนะคะเหมือน บางทีบางบองเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวน้องโยสิให้พามาเบิ่งคลิปนี้นะคะที่ เจ้าหน้าที่ตม.นะคะเพิ่นได้ไปกวดคันนะคะแรงงานนะคะและล่าสุดก็ รู้สึกว่าจะเห็นแรงงานลาวนะที่เขามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผิดกฎหมายเนาะค่ะเนาะ
แต่ตอนนี้ตักเตือนก่อนไม่เอานะแย่งอาชีพคนไทยไม่เอานะ คนลาวเหรอ
ครับผม
ไปวันนี้ตักเตือนก่อน ไม่เอานะแย่งอาชีพคนไทยไม่เอานะ
ที่ ตม. เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้ลงไปตรวจตรานะคะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะคะพี่น้อง อย่างเช่นหลายๆ หม่องนะ คืออีหยังที่เห็นนะคะ กะสิมีหลายหม่องหั้นแหละพี่น้องเนาะ น้องโยนาก็เลยอยากมาเตือนนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่นได้เห็นบ่พี่น้อง ได้ยินบ่คำว่าเพิ่นว่า รอบนี้เตือนนะนะคะ ก็คือค่าเตือนก็คือมารอบหน้าห้ามเห็นอีกนะคะ ถือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะยังใจดีได้พี่น้องนะคะ เพิ่นยังใจดีได้ที่แบบว่ายังเตือนเฮาอยู่ เพิ่นยังบ่ทันจับนะพี่น้อง ซึ่งแรงงานลาวคนนั้นก็ขายของหน้าร้านเนาะค่ะเนาะ ขายของหน้าร้าน น้องโยบอกเลยนะว่าเยอะมากนะพี่น้อง บ่แค่แรงงานลาวได้ พม่าก็มีพี่น้องนะคะ อันนี้เว้าจริงๆ แต่ยุจะบ่บอกว่าแถวใดเนาะ เพราะว่ายุเองก็ในฐานะเป็นแรงงานลาวที่ว่ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในประเทศไทยเนาะ ยุก็แบบบ่ได้อยากให้ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นหั้นนะพี่น้อง น้องยุก็เชื่อว่าพี่น้องคนไทย ตำรวจไทย ตม. ไทย เพิ่นเก่งแล้วก็ฉลาดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ในการที่จะตรวจข้อมูลต่างๆ นานานะพี่น้องนะ คือน้องโยสิมาเว้าให้ฟังนี่คือแบบว่า การที่เฮานะคะพี่น้องมาอาศัยอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผิดอีหยังเขาเรียกว่าผิดระเบียบกฎหมายที่เขาวางไว้ก็คือห้ามขายของนะคะ ห้ามเฮ็ดกิจการเป็นของตัวเองนะคะเนาะพี่น้อง เพราะอะไรพี่น้อง ก็เพราะว่าเขาประมาณว่าแบบย้านนะคะพี่น้อง ย้านแบบว่า อันนี้สมมุติละกัน สมมุติว่าคนเวียดนามละกันเนาะจ้ะเนาะ มาขายน้ำทับทิม ขายหยังกะอย่านะพี่น้อง สมมุติว่านักท่องเที่ยวซื้อไปเนาะค่ะเนาะ อาจจะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าในน้ำทับทิมนั่นน่ะ มีสารปนเปื้อนบ่ อิหยังต่างๆ นานาเนาะค่ะเนาะ อาจเกิดว่านักท่องเที่ยวเขาซื้อไปนะคะ แล้วเขาเกิดแบบเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมานะพี่น้อง เขาก็เลยอาจจะว่า เฮ้ย อันนี้แล้วเขาซื้อมาที่ตรงนี้นะ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าอันนี้เป็นคนไทยหรือว่าคนลาวหรือว่าคนพม่านะคะ แล้วที่เขาต้องแบบเป็นกฎหมายคุ้มครอง เพราะว่าเวลาเป็นหยังมา เฮ็ดผิดพลาดมานี่ เขาก็สิได้ตรวจจับง่ายหั้นนะพี่น้องนะ สิได้ไปกวดค้นว่า เจ้ามาจากไส ถ้าเป็นคนไทยมันก็สิจับง่าย แบบว่ามีญาติพี่น้องอยู่ไสจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ สิหนีไปไสก็ถือยังแบบมีญาติพี่น้องยังอยู่ประเทศไทยนะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นคนต่างด้าวปุ๊บเนี่ย บ่ว่าจะเป็นคนลาว คนพม่านะคะ คนกัมพูเชียเนี่ย ถ้ามาเฮ็ดผิดกฎหมายนะคะ ก็คือแบบกลับประเทศไปแล้วก็ตามโตบ่ได้เด้พี่น้องนะคะ นี่แหละมันคือเหตุผลที่ให้เขาอะต้องแบบว่า เป็นอาชีพที่ต้องสงวนไว้นะคะ ไม่ใช่แค่อาชีพขายของหน้าร้านเนาะค่ะเนาะ ก็มีหลายอาชีพนะคะ อย่างเช่นน้องยุก็ได้เห็นข่าวบ่อยมากที่คนเขมรเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาอาศัยนะคะ อยู่ประเทศไทย แล้วก็มาขอทานบ้างอะไรบ้าง ซึ่งนักท่องเที่ยวบางคนนะที่เขามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนี่ เขาก็เข้าใจผิดว่า เฮ้ย อันนี้มันเป็นคนไทยเหรอ ทำไมประเทศไทยเนี่ยมีคนขอทานเขาเยอะขนาดนี้ ไหนว่าประเทศไทยเจริญพัฒนาไงนะคะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่คนไทยไงพี่น้อง มันคือคนเขมรไง แล้วทำให้ประเทศไทยอ่ะเขาเสื่อมเสียนะคะ พี่น้อง เสื่อมเสียชื่อเสียง ใช่ไหมล่ะ ซึ่งมันเขาไม่ใช่คนบ้านเขาเองอ่ะ ถามว่ามันมีไหมคนบ้านเขา มันก็มีพี่น้อง แต่เท่าที่น้องยุเดาได้เนี่ย คนเขมรเยอะมาก ซึ่งอยู่ตลาดคลองเตยเนี่ย ปีที่แล้วน้องยุให้บ่อยมากนะคะ ปีที่แล้วมีขอทานคนหนึ่งนะคะ เป็นเขมรเลยพี่น้อง เพราะว่าน้องยุได้ยินเขาพูดนะคะ เขาพูดภาษาเขมรเลย แต่ว่าน้องยุก็รู้แหละว่าเป็นเขมร แต่ก็ให้นะคะ เพราะว่าเขาขาไม่มีทั้งสองข้าง พ่อแม่พี่น้อง เขาเลื้อยไปตามตลาดนะพี่น้อง แต่ช่วงนี้ยุไม่ค่อยเห็นเขานะคะ แล้วนี่แหละพี่น้อง ด้วยความที่ว่า อันนี้เราไม่ได้มาอะไรนะ แต่ด้วยความที่เราพูดในความรู้สึกที่เราเห็นเนาะค่ะเนาะ ซึ่งบางคนนะเขาก็อาจจะแบบลำบากจริงๆนะคะ แต่บางคนเนี่ยแบบมือเท้าแบบมีหมดทุกอย่างนะคะ แต่มานั่งขอทานอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าสมควรให้นะ เราก็ดูเฉพาะบางเคสนะพี่น้อง คืออย่างน้องยุนี่น้องยุให้เฉพาะบางเคสนะคะ เพราะว่ายุก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเนาะ ยุก็เป็นแค่คนแม่บ้านนะคะ มาทำงานที่ประเทศไทยเหมือนกันนะ เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะคะ พี่น้อง แต่น้องยุก็อยากให้เราคิดว่าเราก็อยากให้ในฐานะที่บางทีเราให้เขา 20 บาท 10 บาทอย่างเงี้ย อย่างน้อยเขาก็สามารถไม่ทำให้ท้องเขาอะร้องได้นะคะ พี่น้อง น้องยุคิดอย่างนี้จริงๆนะพี่น้องนะ กานี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังนะคะ เหตุผลทำไมที่
แล้วคนไทยที่มาหากินอยู่ลาวแน่ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณนะคะเครดิตของมุมมองเพื่อนบ้านนะคะพี่น้องขอบคุณที่
ให้ จากไหนครับ ก็คงเป็นเหมือนเดียวกันนะครับก็ต้องถามว่ากฎหมายทางสปป.ลาวกับไทยเนี่ยเหมือนกันไหมเพราะกฎหมายไทยเขาไม่ได้ห้ามเขาห้ามคุณเข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยค้าขายมันเป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะครับอาชีพตัดผมก็เป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะฮะทุกคนนะอันที่จริงเนี่ยผมก็อยากจะบอกอยู่เหมือนกันนะครับว่า คนต่างด้าวหรือคนต่างชาติเนี่ยถ้าคุณอยากเข้ามาทำธุรกิจในไทยจริงๆเนี่ยนะครับมันสามารถทำได้นะครับแต่นะครับผมไม่ใช่คุณมาเข็นรถเข็นขายแบบนี้ก็ต้องบอกนะครับสำหรับใครที่มาเข็นรถเข็นขายหรือว่าขายของอะไรเงี้ยทำไมคนไทยเขาถึงต้องจับกันต้องปรับกันเพราะอะไรรู้ไหมครับผลไม้ที่คุณเอามาขายเนี่ยคุณแน่ใจหรือเปล่านะครับว่าไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ได้พ่นยาอะไรต่างๆถ้าคุณเป็นคนไทยเราสามารถจับคุณได้เพราะแน่นอนคุณหนีออกไปประเทศไหน สุดท้ายคุณก็มีญาติพี่น้องมีพ่อแม่นะครับ ยังไงคุณก็ต้องโดนดำเนินคดี แต่คนลาว คนกัมพูชา คนพม่า มาขายของอยู่ฝั่งไทยนะครับ เอกสารหลักฐานเขา เราไม่สามารถข้ามไปจับเขาได้ด้วยเหตุผลที่ว่ามาเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในฝั่งไทย มันจับไม่ได้ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราป้องกันนะครับว่าแรงงานต่างด้าวเหล่านี้มาแย่งอาชีพคนไทยไม่พอ แล้วถ้าเกิดว่าเอาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ แล้วถ้าเกิดเหมือนที่ผมพูดนะครับ อย่างผลไม้เนี่ย พ่นยาฆ่าแมลงมาหรือเปล่า อันนี้อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าเหมือนที่ผมพูดนะครับ เขาก็ต้องกันไว้ก่อน แล้วก็สอง โกงราคาลูกค้าไหม เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ไม่มีป้ายราคาด้วย พวกรถเข็นเนี่ย เห็นไหม ไม่มีป้ายราคาที่ชัดเจน ขายน้ำทับทิม ใช่ไหมครับ ขาย
ขอบคุณช่องจากมุมมองเพื่อนบ้านนะคะ น้องโยก็เอามาขยายเพิ่มเติม ก็คือนะคะพี่น้อง ที่เหตุผลที่ ตม. หรือว่าเจ้าหน้าที่ไทยนะคะ หรือว่ากฎหมายไทยที่เขาไม่อยากให้ต่างด้าวมาทำเนี่ย มันก็มีเหตุผลนะคะ ไม่ใช่แค่ว่า มันก็มีเหตุผลนะพี่น้อง อย่างเช่น อย่างที่พี่เพิ่นได้เว้ามาเนาะค่ะเนาะ ก็คือถ้าแบบมันมีเรื่องที่แบบผิดพลาดขึ้นมานะพี่น้อง มันก็สิสามารถจับได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นต่างด้าวมันก็สิตามจับตามหยังยากนะพี่น้อง นี่คือเหตุผลที่เพิ่นสงวนไว้นะคะพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่บอกเลยพี่น้อง คนเฮานะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะพี่น้อง การขายของอิหยังคือกันนะคะ บางคนนี่โลภมากโลภานี่บ่ฮู้เอาหยังมาใส่นะ บางคนนี่เอาผลไม้ที่เสียแล้วมาปั่นขายเนี่ย ลูกค้ากินไปท้องเสีย เอาจับหาโตบ่ได้ นี่แหละนะคะ คือเหตุผล เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ประเทศไทยนี่เขาผลิตสินค้าอิหยังต่างๆ นานาเนี่ย เขาทำด้วยคุณภาพพี่น้อง แต่ถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มาเฮ็ดให้ชื่อเสียงของเขาพังพินาศ ย้อนว่าเป็นว่าคนกินจากร้านนี้ร้านนี้นะคะ ทั้งๆ ที่ไม่ใช่คนไทยทำแบบนี้ เขาก็นะคะ ต้องเอาเด็ดเอาจริงนะคะ พี่น้องคะ กะนี่แหละ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ ก็ฝากความคิดเห็นใต้คลิปนะคะพี่น้อง แล้วพบน้องโยใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ